เด็กหญิงแกล้งทำท่าเล่นเปียโนระหว่างสอบ แต่จริงๆ แล้ว เธอกำลังส่งคำตอบข้อสอบชุดแรกให้เพื่อน พอนักเรียนชุดแรกบางคนทำเสร็จเร็ว ก็นำไปส่ง แล้วเธอก็แอบสลับเปลี่ยนมาใช้ข้อสอบชุดที่สอง เหลือเวลาแค่ สิบ นาที กลุ่มที่สองรอคำตอบอย่างกระวนกระวาย ทันใดนั้น ดินสอเธอติดขัด เธอรีบเปลี่ยนไส้แต่ดันหล่นพื้น เหลืออีก ห้า นาที เธอรีบเขียนคำตอบให้เร็วที่สุด เมื่อเสร็จ เธอยืดแขนแล้ววางมือลงบนโต๊ะ แกล้งทำท่าเล่นเปียโน นักเรียนข้างหลังเข้าใจทันที และรีบลอกคำตอบ แต่ครูก็ประกาศหมดเวลา เธอยังส่งคำตอบไม่ครบ แม้ครูสั่งหยุด เธอยังฝืนส่งต่อ ครูจึงเดินมาคว้ากระดาษคำตอบไป แต่ตอนนั้นเธอก็ส่งคำตอบให้เพื่อนครบแล้ว เธอคิดว่าแผนสำเร็จ แต่มีคนแจ้ง แม้ไม่ถูกไล่ออก แต่ทุนการศึกษาก็ถูกยึด เมื่อเพื่อนรู้ว่าเด็กชายคนหนึ่งเป็นคนแจ้ง พวกเขารุมทำร้ายแล้วโยนเขาลงกองขยะ ไม่นานหลังจากนั้น นักเรียนรวยคนหนึ่งเสนอก้อนเงิน หากเธอยอมช่วยโกงสอบ เอส ที ไอ ซี แต่เธอทำคนเดียวไม่ไหว จึงขอความช่วยเหลือจากเด็กชายคนเดิมที่เคยแจ้งครู เพราะความจำเป็นเขาจึงยอมตกลง แผนของพวกเขาคือบินไปซิดนีย์ซึ่งเวลาเร็วกว่าไทย สี่ ชั่วโมง สอบล่วงหน้าแล้วแบ่งกันจำคำตอบ ส่งกลับไปให้เพื่อนในกรุงเทพทางมือถือ ระหว่างพักสอบ เด็กชายแอบไปห้องน้ำและพิมพ์คำตอบลงมือถือ ทันใดนั้นมีคนเคาะประตู เขาตกใจทำฝาชักโครกแตก รีบส่งคำตอบแล้วโยนมือถือทิ้งลงชักโครก แต่มันไม่ไหล ขณะเดียวกันเด็กหญิงจะเข้าสอบ แต่เห็นเด็กชายโดนจับ ทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับเธอ เธอต้องทำข้อสอบให้เสร็จและจำคำตอบของเขา เวลานับถอยหลัง เธอรู้ว่าการสอบในกรุงเทพใกล้เริ่ม เธอต้องรีบส่งคำตอบ เธอใช้ไหวพริบ หยิบดินสอหยัดปาก แกล้งอาเจียน กรรมการรีบเข้ามา เธอแกล้งสละสิทธิ์สอบ แต่กรรมการเริ่มสงสัย พอเธอออกจากศูนย์สอบ เธอรีบพิมพ์คำตอบระหว่างทางไปรถไฟใต้ดิน กรรมการเริ่มตาม เธอส่งคำตอบสำเร็จแล้วยัดมือถือใส่กระเป๋าคนแปลกหน้า สุดท้าย เธอถูกลากกลับห้องสอบ พบว่าเด็กชายถูกจับแล้ว แต่เขาไม่เคยปริปากถึงเธอ ท้ายที่สุด เด็กชายถูกไล่ออก และคะแนนสอบถูกยกเลิก ส่วนนักเรียนรวยที่ได้รับคำตอบ กลับได้คะแนนสูงใน เอส ที ไอ ซี และเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำในอเมริกา